ก็ไพ่บอกมา อี พี ที่เก้าสิบแปด หรือไม่ก็เก้าสิบเก้านี่แหละค่ะ สัก สักเก้าสิบ นี่แหละที่มันจะเกือบร้อยนะคะ วันนี้ชาติเลือกไพ่เองเนาะ ไม่ได้ให้พี่หินเขามาเลือกไพ่ให้ เป็นไพ่ใหม่ที่ชาติได้มา เป็นไพ่ล่าสุดแล้วกันเนาะ จดหมายจม จมออราเคิลนะคะ จดหมายจากไพ่ออราเคิลก็จะมีเก้าสิบใบด้วยกัน เดี๋ยววันนี้มาดูกันดีกว่าว่าก็ไพ่บอกมาจักรวาลอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณ แล้วก็หลังจากนั้นเนาะก็มาตีขันทิเบตกัน มาตีขันทิเบตกันนะคะ อ่า ก็มีหลายท่านเนาะ inbox เข้ามาบอกว่าตั้งแต่เริ่มฟังขันน่ะ รู้สึกว่าชีวิตเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น มัน flow ขึ้นในเรื่องการเงินการทองนี้ ชาก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ ไอ้ที่ไปตีขันให้ฟังทุกวันนี้คือไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นผู้ป่วยโรคจิตหรือเป็นจิตเภทแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าด้วยความที่คลื่นความถี่ของสมองเราอะ มันเป็นจุดกำเนิด เป็นจุดที่จะทำให้เรามีพลังงานสร้างเรื่องราวดีๆได้ในชีวิตเนาะ อันนี้ก็ศึกษามานะ พลังงานคลื่นความถี่ อ่ะโอเค ก่อนที่จะเริ่มดูดวงกันพี่หิน เช็คซิว่าวันนี้ชาติสื่อกับไพ่สำรับนี้ได้ไหม ถ้าพลังงานเขาโอเค เขาดีก็กวัดแกว่ง ถ้าไม่ดีก็อยู่เฉยๆเนาะ อ่ะพี่หินเริ่มขยับแล้วนะจ๊ะ ขยับในลักษณะนี้นะคะ พลังงานอย่างก็น่าจะอะไรที่เกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตการลงมือทำการเริ่มต้นวัยเด็ก อะไรที่มันเป็นแสงสว่างทั้งหลายเนาะ อ่ะโอเค หยุด ถัดมาไพ่ใบนี้ละจ้าพี่หิน กดแกว่งให้ดูหน่อย สื่อสารให้ดูหน่อย work ไหม ไพ่ใบนี้เป็นยังไง นิ่งเลย มาเปิดดูกันดีกว่า ทำไมนิ่งจัง อ๋อ งง <laughs> กีตาร์สายขาดเนาะ ก็คือความผิดพลาดความพลาดพลั้งเนาะ พี่เขาเลยนิ่ง แล้วไพ่ใบนี้ละจ้า อ่า ไพ่ใบนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการสับเปลี่ยนใช่ไหม หยิบความคิดไม่ดีออกไป แล้วก็ใส่ป้อนข้อมูลความคิดดีๆเข้ามา ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นนะเนาะ เอาอีกสักใบได้ไหมไพ่ เอ๊ะ ได้ไหมพี่หิน เอามาอีกสักหนึ่งใบ เพื่อความชัวร์ ถ้าเราแบบสื่อสารกับไพ่สำรับไหนไม่ได้ในวันนั้นชาก็ไม่อยากจะใช้ไง เพราะว่าใช่เราก็เหมือนคุยกันไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ย อ่ะโอเค กวัดแกว่งตามสภาพที่เขาเป็นค่ะ ซ้ายขวาแบบนี้ คิดได้สองอย่างนะ ไม่รู้ว่าวันนี้พี่หินเขาเป็นนิสัยยังไง แต่ถ้าเป็นซ้ายขวาแบบเนี้ย นิสัยล่าสุดพฤติกรรมล่าสุดของพี่หินไพ่ใบนี้ค่ะ จะเกี่ยวข้องกับคุณงามความดี ความสบายใจพลังงานบวกต่างๆนานาเนาะ พฤติกรรมล่าสุดนะ แต่ว่าพฤติกรรมก่อนหน้าของพี่หินนะถ้าขยับซ้ายขวาแบบเนี้ย ก็จะเป็นพฤติกรรมที่บอกว่าไพ่ใบนั้นน่ะ มันคือการสร้างความอึดอัดใจต่างๆนานา นะ แต่ชาติขออนุญาตแปลตามพฤติกรรมล่าสุดที่พี่หินเป็นเนาะ ไพ่ใบนี้มันน่าจะเกี่ยวข้องกับความสบายใจความรู้สึกดีอะไรต่างๆ ที่มันแบบ ที่มนุษย์ได้เจอเหตุการณ์หรือสิ่งนี้เราแล้วเรารู้สึกสบายใจ อ่ะโอเค เป็นการเดินวน รอบเป็นกงล้อนะคะ ก็เหมือนกงล้อแห่งโชคชะตาที่หมุนวนไปกงกรรมกงเกวียนอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ถือว่าพลังงานบวกก็ได้ว่าภาพก็ไม่ได้ดูแย่ เอาโอเค ขอบคุณค่ะพี่หินขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าจักรวาลอยากจะสื่อสารอะไรกับทุกท่านเนาะ ถ้าคำพูดไหน ไพ่ใบไหน การสื่อสารไหนที่ท่านฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องราวดีๆในชีวิตนะคะ ก็ น้อมรับ แต่ถ้าสิ่งใดมันแบบมันลบหรือมันอะไรก็ขอให้เก็บสิ่งนั้นเป็นข้อคิดพิจารณาแล้วก็ปล่อยผ่าน อย่าไปยึดติดใดๆนะคะ เพราะว่าเรามีชีวิตอยู่เพื่อที่จะเป็นสิ่งที่เจริญขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านร่างกายจิตใจหรืออะไรใดก็ตาม เราอยู่เพื่อที่จะเจริญขึ้น ไม่ได้อยู่เพื่อที่จะถดถอยลง อ่ะโอเค มาดูดีกว่าวันนี้จักรวาลอยากจะสื่อสารอะไรกับเรา สิ่งที่จักรวาลอยากจะสื่อสารนะคะ บางครั้งนะคะ ที่เราเหมือนหลับหูหลับตาทำเป็นไม่รู้เหตุการณ์อะไรต่างๆ ทั้งที่เรารู้สิ่งนั้นอยู่เต็มอก มันก็ ถ้าถามว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีไหม มันก็ไม่ดีนะ บางอย่าง อืม ในสิ่งที่จักรวาลกำลังจะสื่อสารกับท่านนะ คือในหลายๆเหตุการณ์ที่ท่านรู้อยู่ว่าอะไรมันถูกอะไรมันผิด เราทำถูกหรือทำผิดอะไรเงี้ยค่ะ อย่าพยายามนิ่งเฉยเพื่อเลี่ยงปัญหาเลย เพราะท้ายที่สุดแล้วค่ะ ปัญหาหรืองาน หรือ อะไรต่างๆ มันมางอกอยู่ที่เราอะ ฉะนั้นนะ ถ้าเรารู้สึกว่าสิ่งใดไม่ดี สิ่งใดไม่ใช่ให้พูดไปเลย ให้แสดงออกไปเลย สิ่งใดที่มันไม่ใช่ ยกตัวอย่างเช่นนะ อ่า เออ อันนี้ชาติเคยเป็น อันนี้ชาติเคยเป็นกับตัวเรารู้สึกว่าเราโดนเอาเปรียบบางอย่างอะ เราก็บอกเขาไปตรงๆว่าแบบ เออ พี่ทำแบบเนี้ย หนูรู้สึกว่ามันไม่แฟร์นะ ในเมื่ออะไรเงี้ย อืม ก็พูดไปตรงๆนะ ในสิ่งที่จักรวาลกำลังจะบอกท่านก็คือ รู้อะไรรู้สึกอะไรที่เรารู้สึกว่าเรากำลังโดนเอารัดเอาเปรียบอะ อย่าไป อย่าไปคล้อยตามมาก พูดไปตรงๆ สื่อสารไปตรงๆ สื่อสารไปตรงๆนะ เขาอาจจะมองเราว่าแบบคำพูดเราไม่มีคุณค่าไม่มีราคา แต่เชื่อเถอะว่า ท้ายที่สุดแล้วอะค่ะ ในสิ่งที่เราพูดหรือที่สิ่งที่เราสื่อสารน่ะ อ่า มันก็จะเป็น มัน มันจะทำให้เรา ยังไงอะมันเหมือนมันก็จะทำให้เราแบบเออไปอยู่ในสถานการณ์ที่มันที่มันดีขึ้นแม้มันจะยังมีการควบคุมจากคนอื่นๆอะไรก็ตามแต่อย่างน้อยค่ะเราก็ยังอยู่ในสภาวะที่ไม่ได้จำยอมตลอดไปนะคะบางครั้งการที่เรารู้สึกว่าเรากำลังโดนบังคับขู่เข็นด้วยสถานการณ์ด้วยปัจจัยต่างๆมันเป็นสิ่งที่แย่ในชีวิตหรือมันเป็นสิ่งที่แบบอ๋อทำไมฉันต้องมาเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้เจอคนอะไรแบบเนี้ยอ่าจักรวาลกำลังอยากจะบอกท่านว่าจักรวาลอยากอยากจะบอกท่านว่าในสิ่งที่ท่านกำลังเจอค่ะถ้าท่านมองในแง่ลบมองแต่ปัญหามองแต่แบบทำไมฉันต้องมาเจอคนนิสัยไม่ดีทำไมฉันต้องมาเจอคน toxic อ่ะมันก็จะมีแต่สิ่งที่เป็นพลังงานลบสิ่งที่ toxic ลบอยู่ในชีวิตท่านแต่ท่านเลือกที่จะมองในสิ่งที่เป็นแบบเออฉันมาอยู่ตรงนี้ถึงแบบสถานการณ์คนมันไม่โอเคเท่าไหร่แต่เราก็ยังมีเงินนะเรายังมีข้อดีอะไรต่างๆมากมายเนี่ยค่ะมันก็จะทำให้ท่านรู้สึกว่ามันก็มีความอุดมสมบูรณ์อยู่รอบตัวท่านอยู่ในสิ่งที่เราเป็นอยู่มันก็ไม่ได้แย่นะคะท้ายที่สุดแล้วคำพูดเนาะท้ายที่สุดแล้วนะคะคำพูดเป็นสิ่งที่มีพลังงานนะพูดดีแสดงการแสดงออกอะค่ะการแสดงออกต่างๆถ้าเราแสดงออกดีกับชาวบ้านเราก็ได้รับสิ่งดีๆกลับมาแต่ถ้าเราแสดงออกหรือพูดจาไม่ดีสื่อสารอะไรไม่ดีเราก็จะได้รับสิ่งที่ไม่ดีกลับมาเนาะให้เชื่อค่ะให้เชื่อในคุณงามความดีให้เชื่อในพลังแห่งความคิดของท่านที่ท่านมีเนาะแล้วก็คือรู้สึกอะไรสื่อสารไปโลดถ้าแบบอะไรที่มันไม่ใช่ก็อย่าไปยอมก็พูดไปตรงๆไม่ได้พูดเพื่อเอาชนะแต่พูดเพื่อให้สถานการณ์ทุกอย่างมันเคลียร์เนาะแต่ในการพูดหรือการสื่อสารค่ะการเป็นคนตรงๆไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนหยาบคายนะคนตรงๆคือการพูดไปตามสถานการณ์ไม่ใช่ขึ้นกูขึ้นมึงหรือใช้อารมณ์อันนั้นไม่ใช่คนตรงค่ะอันนั้นคือคนถ่อยคนไม่น่ารักนะฉะนั้นนะคะคือถ้าเราเชื่อมั่นว่าแบบเออสิ่งที่เราคิดที่เราทำมันไม่ได้เบียดเบียนใครทำไปเถอะท้ายที่สุดแล้วอะค่ะเราก็จะประสบความสำเร็จแล้วก็เจอสิ่งดีๆเองเนาะอืมเอาเป็นว่าถ้าให้สรุปใจความให้ได้ง่ายๆนั่นก็คือสิ่งที่จักรวาลกำลังจะสื่อสารกับท่านก็คือเจอความอึดอัดใจความทุกข์ใจอะไรเนี้ยอย่าไปหลับหูหลับตาอะไรเลยโดนเบียดเบียนมากไปก็พูดไปตรงๆนั่นแหละเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองนะคะอ่าโอเคจบลงแล้วนะคะในส่วนของก็ไพ่บอกมาทีนี้มาฟังเสียงขันกันดีกว่าจะมีบางท่านนะคะทักมาถามชาติว่าในส่วนของการฝึกแบบฝึกเรื่องกฎแรงดึงดูดในการเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ ในการเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์เนี่ยค่ะ ฝึกยังไงเนาะ ก็เอาเป็นว่า ฝึกแบบไม่ได้ฝึกอะ ให้เราวางเฉย ให้เราไม่ต้องไปคาดหวังว่าฉันจะได้แบบนั้นได้แบบนี้ แต่ให้เราโฟกัสที่ความคิดใจเราความรู้สึกเราว่ามันมีความโล่ง มันมีความโปร่ง มันมีความสบายไหม ในแต่ละวันหรือว่าในแต่ละครั้งที่เราได้มีโอกาสได้อยู่กับตัวเอง ยกตัวอย่างเช่น ช่วงเวลานั่งสมาธิการฟังเสียงขันการอ่านหนังสือค่ะ ถ้ามันมีความโล่ง มีความโฟลว์ ไม่ได้มีความอึดอัดนั่นแหละ มันเป็นสัญลักษณ์ของการที่กำลังจะบ่งบอกว่าเราเข้าสู่ในสภาวะที่สมองมีคลื่นความถี่แล้วเนาะ บางครั้งการออกกำลังกายหรือการอะไรที่แบบอยู่กับตัวเองอ่ะ ไม่ได้ไปโฟกัสกับปัจจัยด้านนอก นั่นแหละมันคือการฝึกคลื่นความถี่เนาะ แล้วทำยังไง ถึงจะมีเงินเข้ามีอะไรก็ ถ้าเอาตัวชาติเองนะ แต่ละวันชาติก็มาเคาะขันนี่แหละ ชาติก็ฟังเสียงกังวานของขัน ก็เอาใจเอาจิตอะเราไปจับอยู่ที่ความกังวานของขันก็อยู่แค่ตรงนั้นแหละ แล้วในระหว่างที่ฟังอะค่ะ เราอยากจะใส่พลังงานความคิดอะไรเราก็ใส่ไป ยกตัวอย่างเช่นแบบ อ่า วันนี้ชาติจะตีขันเป็นในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ใช่ไหม ชาติก็ใส่พลังงานใส่แบบแสงสีเขียวเนาะ จักระอนาหตะจักระที่อยู่บริเวณกลางหน้าอกเป็นจักระแห่งความเมตตานะ ก็พุ่งเข้ามาในขันเนาะ พุ่งเข้ามาในขัน แล้วก็เวลาเราตีก็ให้ อ่า พลังงานที่เราพุ่งเข้ามาในขันความเมตตาความปรารถนาดีทั้งหมดนะคะ มันพอเราตีใช่ไหม เสียงมันจะกังวานก็คือให้สิ่งเหล่านี้แผ่กระจายออกไปในทั่วจักรวาลเนาะ ให้ด้วยความเต็มใจ ให้ด้วยความไม่ได้คาดหวังว่าฉันสิต้องได้เงินกลับขึ้นมาเด้ออะไรอย่างงี้ไม่ พอท้ายที่สุดแล้วนะคะ พอเราแผ่ออกไปใช่ไหม เวลาหายใจเข้าเราก็สัมผัสได้ว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของทุกสรรพสิ่ง หายใจออกเราก็มอบทุกอย่างให้สรรพสิ่ง ประมาณนี้ แล้วก็พอถึงช่วงที่เราจะหยุด หยุดตรงนี้เราก็จะเอา เขาเรียกว่าอะไรอะ เอากระแสจิตอะค่ะ เอาความตั้งใจ เอาการโฟกัสมาตั้งไว้ที่หว่างคิ้ว แล้วก็ชาติก็จะคิดว่าวันนี้ชาติขอเงิน หนึ่งพัน บาท คิดแค่นั้นแล้วจบเนาะ แต่คือเราต้องคิดจากในสิ่งที่เราสามารถเริ่มทำได้ง่ายๆนะ เริ่มทำได้ในง่ายๆในที่นี้คือแบบ โดยปกติรายรับรายจ่ายต่อวันอยู่ประมาณห้าร้อย แต่แบบวันนี้ฉันจะขอเงินห้าสิบล้านมันเป็นไปไม่ได้ตื่น เราเริ่มจากสิ่งที่เราสามารถจับต้องมันได้ในแบบเราสามารถเอื้อมมันได้ดีกว่าเนาะ ยกตัวอย่างเช่นในแต่ละวันชาติหาเงินได้ห้าร้อย ชาติก็บอกไปวันนี้ขอพันหนึ่งอะไรเงี้ย อะไรที่มันเป็นเหมือนเป็นขั้นบันไดมีความโยงใยมีความเป็นไปได้อะ เราก็จะค่อยๆฝึกในลักษณะนี้นะคะ พอคิดเสร็จแล้ว พอคิดเสร็จแล้วทำไง ก็วางมันไว้ตรงนั้น แล้วเราก็ใช้ชีวิตปกติลันลาแฮปปี้ของเราไปตามปกติ แล้วถ้าความคิดขึ้นความถี่ของเราในสมองเรานะคะ มีพลังงานมากพอ มันจะเกิดเรื่องดีๆขึ้นมาเองแหละ ต่อให้เราไม่ได้ตามในสิ่งที่คิดอะค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะจัดสรร อะไรหลายๆอย่างมาให้เองเนาะ อันนี้ก็คือวิธีการ ฝึกของชาตินะ อันนี้ชาติก็อธิบายไว้เผื่อท่านใดที่แบบ ถามหรืออะไรเงี้ยได้เข้ามาฟังก็จะได้แบบ เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างก็ตามสภาพเนาะ ก็เราก็ต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปอ่ะ อืม เพราะว่าตัวชาติเองก็อยู่กับสิ่งนี้มาระยะใหญ่พอสมควรนะ ก่อนที่เราจะแบบ เอาขึ้นความถี่มีพลังอะไรเงี้ย อืม นั่นแหละ อ่ะโอเค มาฟังเสียงขันกันดีกว่าเนาะ ตั้งสมาธินะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปปิดเสียงแอร์ก่อนนะ เสียงดังเหลือเกิน นี่เครื่องแอร์หรือเครื่องสีข้าว ตอนไปซื้อนะก็บอกว่าเอาแบบเงียบ เงียบที่สุดในโลกเนาะ อืม เซลล์ก็เชียร์แล้วเกินนี่ครับเงียบ เงียบอะไรเงี้ย ก็คงจะได้เงียบยาวอะค่ะ เพราะไม่ต้องเปิดเลยอะไรเงี้ย อืม แล้วนางแบบมีระบบพอกดปิดนางจะไม่ยอมปิดนะ นางจะพยายามดันทุรังสู้ต่ออะไรเงี้ย แล้วลองค่อยปิดตัวลง อืม อ่ะโอเค เดี๋ยวเริ่มฟังเสียงขันกันเลยนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกลึกๆ ถ้าอยากได้ในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ก็ให้ระลึกถึงเป็นแสงสีเขียว อนาหัตตจักระ อยู่บริเวณกลางหัวใจเนาะ อ่ะโอเค ตั้งจิตไว้ที่หว่างคิ้วนะคะ แล้วก็แผ่พลังงานจิตเรานะคะ ออกไปให้กว้างให้ไกลที่สุด แล้วก็ดึงพลังงานกลับมา พลังงานในที่นี้ไม่ใช่พลังงานของเรานะคะ แต่เป็นพลังงานจักรวาลทั้งหมด ดึงม้วนกลับที่เข้ามาที่ตัวเรา ให้พลังงานทั้งหมดอยู่ในตัวเราแล้วโอบกอดเราไว้นะคะ ประสงค์สิ่งใดตั้งจิตไว้ที่หว่างคิ้วได้เลย อยากได้สิ่งใดคิด แล้วหลังจากนั้นก็ ทำตัวให้แฮปปี้ตลอดทั้งวันนะคะ ก็ไพ่บอกมา อี พี นี้ก็เดี๋ยวสิ้นสุดเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวกดหยุดเสร็จแล้ว ชาติก็จะ อัดคลิป Pick a Card อีกคลิปหนึ่งนะคะทำแยกกัน เนาะก็เอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะลองเล่นก็เล่นได้เลยนะ จะพยายามทำทุกวันค่ะ ถ้าไม่ติดราชการไปไหนก็จะพยายามทำให้ได้มากที่สุดนั่นแหละ เพราะว่าการที่ชาติได้อยู่กับขันอยู่กับไพ่มันก็คือเหมือนการแบบ ผ่อนคลายจิตเราไปในตัวในแต่ละวันเนาะอืมมันอาจจะไม่ใช่การไปนั่งสมาธิหรืออะไรก็ตามแต่เราก็รู้สึกว่าเราได้อยู่กับตัวเองอะมันเป็นการรีแลกซ์ของเราอย่างหนึ่งนะคะ ก็ไพ่บอกมา อี พี นี้ก็บ๊ายบายเพียงเท่านี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันรอบหน้าหรือเจอกันใน Pick a Card จ้า สวัสดีจ้า